สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกสถานการณ์ชายแดนอัฟกานิสถาน ปากีสถานนะคะ คือตอนนี้ต้องบอกว่าร้อนระอุอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย โดยเฉพาะหลังการปะทะครั้งใหญ่เมื่อช่วงต้นปี 2025 เหตุการณ์นี้เนี่ยดูเหมือนจะไม่ใช่แค่ความขัดแย้งธรรมดาธรรมดาแล้วนะคะ แต่อาจจะเป็นเหมือนรอยร้าวลึกที่อาจจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ของสองประเทศนี้ไปเลยก็ได้ วันนี้เราจะมาลองดูกันค่ะว่าอะไรคือชนวนเหตุ จริงๆ มันบานปลายมาถึงจุดนี้ได้ยังไง มีผลกระทบอะไรบ้าง แล้วประวัติศาสตร์มันเกี่ยวข้องกันยังไง โดยดูจากข้อมูลและก็บทวิเคราะห์ต่างๆ ที่เรามีนะคะ
ครับเป้าหมายหลักๆ เลยก็คืออยากทำความเข้าใจความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนี้นะครับจากที่เคยมีความสัมพันธ์แบบพึ่งพากันอยู่บ้าง แม้จะซับซ้อนมาตลอด แต่ทำไมจู่ๆถึงกลายมาเป็นการเผชิญหน้าทางทหารกันแบบเปิดเผยขนาดนี้ แล้วเรื่องนี้มันมีความหมายยังไงในภูมิภาคที่ก็เปราะบางอยู่แล้วด้วยครับ
ค่ะการปะทะที่รุนแรงขนาดนี้แน่นอนว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเฉยๆนะคะ คงต้องย้อนกลับไปดูที่ต้นตอสำคัญจริงๆก่อนเลย นั่นก็คือกลุ่มเตหริกอี ตาลีบันปากีสถาน หรือ TTP ที่ใช้ดินแดนอัฟกานิสถานเป็นฐานปฏิบัติการ คือต้องยอมรับว่า TTP เนี่ยกลับมารุนแรงขึ้นมากๆจริงๆนะคะ หลังจากที่ตาลีบันอัฟกันกลับมาครองอำนาจอีกครั้งในปี 2021
ใช่ครับ กลับมาเคลื่อนไหวเยอะขึ้นมาก
มีข้อมูลที่น่าสนใจจาก ACLED ค่ะ เขาบอกว่ากิจกรรมของ TTP แค่ช่วงต้นปี 2025 เนี่ยนะคะ มันสูงกว่าตลอดทั้งปี 2024 ที่มีรายงานตั้ง 600 กว่าเหตุการณ์เสียอีก
โห เยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะในแคว้นไคเบอร์พักตุนควา แล้วก็บาลูชิสถาน ทำให้ทหารพลเรือนปากีสถานเสียชีวิตไปเป็นร้อยเลย จุดที่เหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ซุ่มโจมตี ขบวนรถทหารที่โอรักไซ ที่ทหารปากีสถานเสียชีวิตไป 11 นาย
ครับ เหตุการณ์นั้นค่อนข้างรุนแรง
ส่วนเป้าหมายของ TTP เองก็ดูจะชัดเจนนะคะ คืออยากจะตั้งรัฐอิสลามในปากีสถาน แล้วก็ใช้กฎหมายชาริอะห์แล้วก็ต้องการให้ยกเลิกการรวมพื้นที่ FATA หรือเขตปกครองตนเองเดิมเข้ากับไคเบอร์พักตุนควาด้วย
ครับ ซึ่งประเด็นเรื่อง TTP เนี่ยมันซับซ้อนมากจริง ๆ ครับ เพราะมันดันไปเกี่ยวพันกับความสัมพันธ์ที่ ต้องบอกว่าเหมือนเส้นด้ายบางๆ ระหว่างตาลีบันอัฟกันกับ TTP เอง คือ 2 กลุ่มนี้เขามีรากฐานอุดมการณ์คล้ายๆกัน ส่วนใหญ่เป็นชาวปาทานเหมือนกันนับถือแนวทางซุนนี เคยร่วมรบกันมาในอดีต และที่สำคัญคือ TTP เคยประกาศสัตยาบันต่อผู้นำสูงสุดของตาลีบันอัฟกันด้วยซ้ำนะครับ บางทีก็เรียกตัวเองว่าเป็นสาขาของเอมิเรตส์อิสลามแห่งอัฟกานิสถานเลย
อ๋อมีความสัมพันธ์แบบนั้นเลยเหรอคะ
ครับผม ดังนั้นการที่ตาลิบันอัฟกันเหมือนกับว่าไม่ค่อยเต็มใจจะจัดการ TTP อย่างจริงจังเท่าไหร่เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องอุดมการณ์อย่างเดียวนะครับ แต่มันผูกกับเรื่องความอยู่รอดทางการเมืองภายในของตาลิบันเองด้วย คือเขารู้ดีว่า TTP เนี่ยก็มีนักรบ มีผู้บัญชาการตาลิบันระดับล่างๆ หลายคนสนับสนุนอยู่ เพราะความผูกพันทางชาติพันธุ์ก็ดี จากการเคยรบด้วยกันก็ดี แล้วก็ยังมีภัยจากกลุ่ม ISK หรือรัฐอิสลามโคราซาน ที่ก็จ้องจะดึงคนที่ไม่พอใจไปเข้าพวกอยู่ตลอดเวลา
อืมค่ะเข้าใจได้เลย
ใช่ครับ ถ้าเกิดไปหักกับ TTP แรงๆ เนี่ยอาจจะสร้างความแตกแยกภายในกลุ่มตัวเองได้ แล้วก็อาจจะผลักคนให้ไปอยู่ฝั่ง ISK ได้ง่ายๆเลย ดังนั้นตาลิบันก็เลยเหมือนเลือกที่จะรักษาเอกภาพภายในกลุ่มไว้ก่อน แม้จะต้องแลกกับความสัมพันธ์ที่แย่ลงกับปากีสถาน ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นจุดอ่อนในการบริหารจัดการรัฐของเขาเหมือนกันนะ
พอเป็นแบบนี้ปากีสถานก็คงเห็นแล้วว่าการเจรจามันไม่ได้ผล ตาลีบันก็ดูเหมือนจะไม่ทำตามที่เรียกร้องเท่าไหร่ ปากีสถานก็เลยเปลี่ยนแนวทางครั้งใหญ่เลยใช่ไหมคะ จากเดิมที่พยายามใช้การทูตก็หันมาใช้ไม้แข็งแทน
ใช่ครับ เริ่มเห็นสัญญาณตั้งแต่การผลักดันผู้ลี้ภัยชาวอัฟกันกับประเทศล็อตใหญ่ๆ ปลายปี 2023 แล้ว
อ๋อใช่ค่ะตอนนั้นก็เป็นข่าวใหญ่เหมือนกันหลายคนก็มองว่าเป็นการส่งสัญญาณกดดันตาลีบันทางอ้อม
ครับ แล้วมันก็มาถึงจุดเดือดจริงๆ ก็คือการโจมตีทางอากาศข้ามพรมแดนเมื่อต้นปี 2025 นี่แหละครับ อันนี้คือชัดเจนเลยว่าปากีสถานเปลี่ยนนโยบายแล้ว พร้อมที่จะสร้างต้นทุนที่สูงข้ามพรมแดนอย่างที่ว่าจริง
แล้วสถานการณ์มันก็บานปลายเร็วมากเลยใช่ไหมคะจุดเปลี่ยนจริงๆคือวันที่ 9 ตุลาคม 2025 ที่ปากีสถานเปิดฉากโจมตีทางอากาศอ้างว่าตามข้อมูลข่าวกรองที่แม่นยำแล้วโจมตีลึกเข้าไปในหลายจังหวัดของอัฟกานิสถานเลยทั้งคาบูโคชปักติกา
ครับ โจมตีลึกเข้าไปหลายจุดเลย
เป้าหมายหลักอันหนึ่งในคาบูที่บอกว่าอยู่ใกล้ๆจัตุรัสอับดุลฮักเนี่ยคือนูรวาลีเมสุดผู้นำสูงสุดของ TTP เลยถึงแม้ว่า TTP จะออกมาปฏิเสธนะคะว่าผู้นำไม่ได้เป็นอะไร แต่การพุ่งเป้าไปที่ระดับหัวหน้าแบบนี้ มันก็แสดงว่าปากีสถานเอาจริงแล้ว ยกระดับปฏิบัติการไปอีกขั้นแล้วจริงๆ
แน่นอนครับ เป็นการส่งสัญญาณที่แรงมาก
ทางฝั่งอัฟกานิสถานก็ตอบโต้ทันทีเลย กระทรวงกลาโหมออกมาประณามบอกว่าเป็นการละเมิดอธิปไตย แล้วก็เตือนถึงผลลัพธ์ที่เลวร้าย
ครับ แล้วผลลัพธ์ที่ว่าเนี่ยก็คือการตอบโต้กลับครั้งใหญ่ของตาลีบันในวันที่ 11-12 ตุลาคมเลย ซึ่งคราวนี้มันไม่ใช่แค่การยิงปะทะกันตามชายแดนเหมือนที่เคยเป็นมานะครับ แต่มันเป็นการเปิดฉากโจมตีภาคพื้นดินแบบค่อนข้างเต็มรูปแบบเลย ใช้ทั้งปืนใหญ่ ปืนครก ระดมยิงใส่ที่มั่นทางทหารของปากีสถานตลอดแนวเส้นดูรันเลยครับ ตั้งแต่แถวอังกอร์อัดดาทางใต้ ยาวไปถึงจิตรานทางเหนือ แล้วก็ที่บารัมชาด้วย โดยเฉพาะแถวเขตคูรัมกับนอร์ทวาซิริสถาน นี่คือปะทะกันดุเดือดมากเป็นพิเศษเลย
โห ไม่ใช่เล่นๆแล้วนะคะเนี่ย
ไม่ใช่เลยครับ และจุดที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนสมการความมั่นคงในภูมิภาคไปเลยนะ คือนี่เป็นการแสดงแสนยานุภาพทางทหารตามแบบหรือ conventional military capability ครั้งสำคัญของตาลีบันเลย คือเขาไม่ได้เป็นแค่กองโจรหรือกลุ่มก่อความไม่สงบอีกต่อไปละ แต่กำลังแสดงให้เห็นว่าตัวเองเป็นกองทัพของรัฐ ที่มีศักยภาพในการทำสงครามข้ามพรมแดนได้
แล้วศักยภาพนี้มาจากไหนหรอคะ
ส่วนใหญ่ก็มาจากยุทโธปกรณ์จำนวนมหาศาล ที่พวกเขายึดมาได้จากกองทัพอัฟกันชุดเก่า ที่สหรัฐกับนาโต้เคยทุ่มสร้างเอาไว้ แล้วก็ทิ้งไว้ตอนถอนทหารเมื่อปี 2021 นั่นแหละครับ
อ๋อ อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทิ้งไว้นี่เอง
ใช่ครับ แล้วนี่คือครั้งแรก ๆ เลยที่ตาลิบันใช้ศักยภาพนี้แบบเต็ม ๆ ในความขัดแย้งระหว่างรัฐ มันแสดงให้เห็นผลกระทบต่อเนื่องที่น่าทึ่งและก็น่ากังวล จากการถอนทหารของสหรัฐจริง ๆ ครับ
หลังจากที่ปะทะกันหนักขนาดนั้นทางตาลีบันก็ประกาศหยุดยิงฝ่ายเดียวตอนเที่ยงคืน พร้อมกับมีคำเตือนด้วยว่า ถ้าปากีสถานยังโจมตีต่อก็จะมีผลตามมา แต่ดูเหมือนปากีสถานจะไม่ยอมรับการหยุดยิงใช่ไหมคะ การสู้รบกันแบบนี้สิ่งที่มักจะตามมาคู่กันเสมอก็คือสงครามข้อมูลข่าวสาร โดยเฉพาะเรื่องตัวเลขความสูญเสีย ซึ่งทั้งสองฝ่ายแถลงออกมานี่ต่างกันเยอะมากเลยนะคะ
ครับ ต่างกันมากจริง
อย่างปากีสถานบอกว่าทหารตัวเองเสียชีวิต 23 นาย บาดเจ็บ 29 นาย แต่สามารถสังหารศัตรู ซึ่งก็น่าจะหมายถึงนักรบตาลีบันกับ TTP ไปได้มากกว่า 200 คน
ครับ ตัวเลขฝั่งปากีสถานจะเน้นความสำเร็จในการโจมตีศัตรู
ส่วนตาลีบันบอกว่านักรบฝั่งตัวเองเสียชีวิตแค่ 9 นาย บาดเจ็บประมาณ 16-18 นาย แต่กลับบอกว่าสังหารทหารปากีสถานได้ถึง 58 นาย บาดเจ็บอีก 30 นาย ตัวเลขนี้ต่างกันลิบลับเลยค่ะ
ชัดเจนครับว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ แต่ละฝ่ายก็ต้องการสร้างขวัญกำลังใจให้ฝั่งตัวเอง แล้วก็พยายามลดทอนความน่าเชื่อถือของฝ่ายตรงข้าม สร้างภาพว่าอีกฝ่ายเสียหายหนัก ตัวเลขจริงๆ คงไม่มีใครรู้แน่ชัด อาจจะอยู่กึ่งๆ กลางๆ หรือยังไงก็ยากจะยืนยันครับ
นอกจากความสูญเสียของทหารแล้ว พลเรือนก็ได้รับผลกระทบด้วยใช่ไหมคะ ใช้โจมตีปากีสถานเลยว่า เป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรม
ครับตาลีบันใช้ประเด็นนี้ในการสร้างเรื่องเล่าว่าปากีสถานโจมตีไม่เลือกเป้าหมาย
ในขณะที่ปากีสถานเองก็กล่าวหาตาลีบันกลับเหมือนกันว่า ตาลีบันยิงปืนใหญ่ปืนครกเข้าใส่พื้นที่ชุมชนพลเรือนในฝั่งปากีสถาน โดยเฉพาะที่เขตคูรัม ซึ่งก็ถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายสงครามเหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างก็กล่าวหากันไปมาค่ะ
ครับเป็นสงครามโฆษณาชวนเชื่อที่ดุเดือดไม่แพ้ในสนามรบเลย
ทีนี้มาดูเรื่องแนวรบทางการทูตกับวาทกรรมกันบ้างนะคะ ก็เข้มข้นไม่แพ้กันเลย ฝั่งปากีสถานนี่ยืนกรานเลยว่าสิ่งที่ทำไปมันชอบธรรม เป็นการป้องกันตัวเองรักษาความมั่นคงของชาติ แล้วก็กล่าวหาตาลีบันซ้ำๆว่าให้ที่พักพิง TTP ละเมิดข้อตกลงต่างๆ
ครับย้ำจุดยืนเดิมตลอด
มีคำพูดแรงๆจากรัฐมนตรีมหาดไทยโมซินนาควิที่บอกว่าจะตอบโต้ด้วยหินทุกก้อนแทนอิฐในทีเดียว ประธานาธิบดีซาดารีก็ออกมาประณามหนักเหมือนกัน
ใช่ครับท่าทีแข็งกร้าวมาก
มีจุดหนึ่งที่น่าสังเกตนะคะ คือปากีสถานเริ่มเปลี่ยนคำที่ใช้เรียกตาลีบัน จากเดิมที่เคยเรียกว่ารัฐบาลเฉพาะกาล ก็เหมือนจะเปลี่ยนไปใช้คำว่า ระบอบการปกครองหรือเรชีมแทน แล้วก็เรียกร้องให้มีรัฐบาลในอัฟกานิสถานที่มีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายมากขึ้น
อันนี้เป็นการส่งสัญญาณทางการทูตที่ชัดเจนครับว่าไม่ยอมรับสถานะปัจจุบันของตาลีบันเท่าไหร่แล้ว
ส่วนทางตาลีบันโฆษกหลักๆ อย่างซาบีฮุลเลาะมูชาฮิดหรือเอนายาตุลเลาะควาริสมี ก็ออกมาตอบโต้ทันทีเหมือนกันค่ะ ประณามการโจมตีทางอากาศของปากีสถานว่าเป็นการรุกรานอธิปไตยอย่างชัดเจน
ครับใช้คำแรงเหมือนกัน
แล้วก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องให้ที่พักพิง TTP แล้วก็ยืนยันสิทธิในการป้องกันตัวเอง พยายามสร้างภาพลักษณ์ของผู้ปกป้องประเทศจากการคุกคามของเพื่อนบ้านว่างั้นเถอะค่ะ
ครับต่างฝ่ายต่างก็สร้างเรื่องเล่าของตัวเองขึ้นมา และปฏิกิริยาจากนานาชาติล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ก็น่าสนใจค่ะ กลุ่มประเทศในภูมิภาคอย่างซาอุดิอาระเบีย กาตาร์ อิหร่าน ต่างก็ออกมาเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายอดทนอดกลั้นแล้วก็หันหน้ามาเจรจากัน
ครับบทบาทของผู้ไกล่เกลี่ยก็สำคัญ
ซึ่งการเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยของซาอุกับกาตาร์ก็มีส่วนทำให้การสู้รบภาคพื้นดิน มันสงบลงชั่วคราวได้เหมือนกันนะคะ
อืมครับ
ส่วนมหาอำนาจอย่างจีนกับรัสเซียก็แสดงความกังวลชัดเจนเรื่องเสถียรภาพในภูมิภาค
แน่นอนครับ โดยเฉพาะจีนที่คงกังวลมาก เพราะมีผลกระทบโดยตรงต่อโครงการใหญ่ ๆ อย่าง BRI หรือเส้นทางสายไหมใหม่ แล้วก็ CPEC หรือระเบียงเศรษฐกิจจีนปากีสถานที่ลงทุนไปเยอะมาก แล้วก็พาดผ่านหรืออยู่ใกล้ ๆ พื้นที่ขัดแย้งพอดี
นอกจากนี้ปากีสถานก็ยังแอบระแวงเรื่องจังหวะเวลาที่รัฐมนตรีต่างประเทศอัฟกันเดินทางไปเยือนอินเดีย ซึ่งเป็นคู่ปรับตลอดกาลของปากีสถานในช่วงเวลาใกล้ๆกันพอดีด้วยค่ะ
ครับเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ปากีสถานยิ่งไม่ไว้ใจตาลีบันมากขึ้น แต่มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็อาจจะเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยให้ตาลีบันเลยนะ คือปฏิกิริยาของนานาชาติโดยรวมที่มันค่อนข้างจะเงียบ
เงียบยังไงเหรอคะ
คือปกติแล้วเนี่ย การที่ประเทศหนึ่งส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดในอีกประเทศหนึ่งเนี่ย มันควรจะโดนประณามอย่างหนักเลยใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้ส่วนใหญ่แค่ออกมาเรียกร้องให้ยับยั้งชั่งใจ อดทน อดกลั้น มันเหมือนกับว่าประชาคมโลกกำลังส่งสัญญาณแบบอ้อมๆว่า พวกเขาเริ่มจะหมดความอดทนแล้วกับการที่อัฟกานิสถานยังคงถูกใช้เป็นฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้าย แล้วก็มองว่าตาลีบันเนี่ยล้มเหลวในการทำตามสัญญาที่ให้ไว้เรื่องการต่อต้านการก่อการร้ายจริง ๆ
อ๋อ เหมือนกับว่าความชอบธรรมในการกระทำของปากีสถานมันมีน้ำหนักมากขึ้นในสายตานานาชาติ เพราะประเด็นเรื่องการก่อการร้ายนี่เองเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ อย่าลืมว่าก่อนหน้านี้ทั้งจีน รัสเซีย หรือแม้แต่อิหร่านเอง ก็เคยร่วมกับปากีสถานกดดันตาลีบัน เรื่องการจัดการกลุ่มติดอาวุธพวกนี้มาแล้ว มันสะท้อนความกังวลร่วมกันเรื่องภัยก่อการร้ายที่อาจจะมาจากอัฟกานิสถาน จุดนี้เลยกลายเป็นว่าปากีสถานได้เปรียบทางการทูตอย่างไม่น่าเชื่อ แล้วมันก็ยิ่งตอกย้ำว่าตาลีบันกำลังโดดเดี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆ บนเวทีโลกครับ
ค่ะพอพูดถึงรากของปัญหาจริงๆ เพื่อให้เข้าใจความขัดแย้งนี้อย่างถ่องแท้เลย เราคงต้องขุดลึกลงไปถึงประวัติศาสตร์บาดแผลเก่าที่ไม่เคยจางหายไปเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของเส้นดูรันหรือดูรันไลน์
ครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก
เส้นแบ่งเขตแดนที่ยาวมากๆประมาณ 2,670 กิโลเมตร เส้นนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากข้อตกลงในปี 1893 ระหว่างเซอร์มอร์ทีเมอร์ดูรัน ตัวแทนของบริติชราชาในอินเดีย และก็อามีอับดุลรามานข่าน ผู้นำอัฟกานิสถานตอนนั้น
ใช่ครับ ยุค The Great Game เลย
ว่ากันตามจริงแล้ว จุดประสงค์หลักๆ ตอนนั้นคือการลากเส้นแบ่งเขตอิทธิพลเพื่อเป็นเหมือนเขตกันชน ระหว่างจักรวรรดิอังกฤษกับจักรวรรดิรัสเซีย ที่กำลังแข่งกันขยายอิทธิพลในเอเชียกลาง มากกว่าที่จะเป็นเส้นพรมแดน ที่สะท้อนความเป็นจริงทางภูมิศาสตร์ วัฒนธรรม หรือชาติพันธุ์ของคนในพื้นที่เลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นการลากเส้นตามผลประโยชน์ของมหาอำนาจในตอนนั้นจริง
และนี่คือประเด็นสำคัญที่ต้องย้ำเลยนะคะ คือไม่เคยมีรัฐบาลอัฟกันชุดไหนเลย ไม่ว่าจะเป็นยุคกษัตริย์ ยุคคอมมิวนิสต์ ยุคมูจาฮิดีน หรือแม้แต่ตาลีบันเองที่ยอมรับเส้นดูรันนี้อย่างเป็นทางการ ว่าเป็นพรมแดนระหว่างประเทศที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ไม่เคยเลยครับ การปฏิเสธเส้นนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของลัทธิชาตินิยมอัฟกันไปแล้ว
ค่ะ กลายเป็นเหมือนอัตลักษณ์ไปเลย
ใช่ครับ และผลกระทบที่สำคัญที่สุดแล้วก็ยาวนานที่สุดของเส้นดูรันเนี่ย ก็คือการที่มันไปผ่ากลางดินแดนของชาวปาทาน ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หลักในพื้นที่แถบนั้นออกเป็น2ประเทศ มันเลยสร้างพื้นที่ชายแดนที่มันพร่าเลือนมากๆ ที่ซึ่งความผูกพันทางเผ่า ทางชาติพันธุ์ มักจะแข็งแกร่งกว่าความผูกพันที่มีต่อรักชาติสมัยใหม่ ทั้งในอัฟกานิสถานและปากีสถาน
อืม เข้าใจเลยค่ะ
แล้วความพยายามของปากีสถานในช่วงหลังๆ ที่จะสร้างรั้วกั้นตลอดแนวชายแดนเนี่ย มันก็ยิ่งไปเหมือนสะกิดแผลเก่าทำให้ชาวอัฟกันมองว่านี่เป็นการตอกย้ำ แล้วก็พยายามจะทำให้พรมแดนที่เขาไม่เคยยอมรับเนี่ย มันกลายเป็นสิ่งถาวรไปซะงั้น
แล้วมันเชื่อมโยงกับความขัดแย้งปัจจุบันยังไงคะ เรื่องเส้นดูรันเนี่ย
เชื่อมโยงโดยตรงเลยครับ คือสถานะที่ไม่แน่นอน และก็เป็นที่โต้แย้งของเส้นดูรันเนี่ย มันเอื้อประโยชน์ให้ TTP อย่างมากเลย ในทางปฏิบัติคือ มันทำให้การเคลื่อนไหวข้ามแดนมันง่าย เพราะฝั่งอัฟกานิสถานเองก็อาจจะมีแรงจูงใจน้อยที่จะไปเข้มงวดกวดขันชายแดน เพื่อจัดการกับกลุ่มที่อาจจะมองว่าเป็นพี่น้องชาวปาทานด้วยกัน
อ๋อค่ะ
และในเชิงอุดมการณ์ TTP เองก็อาจจะมองว่าพวกเขาไม่ได้กำลังข้ามพรมแดนระหว่างประเทศนะ แต่แค่เคลื่อนไหวไปมาๆในดินแดนของชนเผ่าปาทานเหมือนเดิม ความคลุมเครือตรงนี้แหละครับ ที่มันบ่อนทำลายความพยายามด้านความมั่นคงของปากีสถานอย่างมาก แล้วก็ทำให้การจะแก้ปัญหา TTP ด้วยวิธีการทางทหารอย่างเดียว หรือการสร้างรั้วอย่างเดียวเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าไม่สามารถจัดการกับประเด็นทางการเมืองเรื่องพรมแดนนี้ได้ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆครับ
ค่ะฟังดูเป็นปัญหาที่ซับซ้อนและแก้ได้ยากจริงๆนะคะ ทีนี้ลองมองไปข้างหน้ากันบ้างค่ะ ผลกระทบในวงกว้างแล้วก็ภาพอนาคต มันจะเป็นยังไงได้บ้างคะ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยก็คือนโยบายความลึกทางยุทธศาสตร์ หรือ strategic depth ของปากีสถานเนี่ยดูเหมือนจะล้มเหลวไปแล้วนะคะ
ใช่ครับ เรียกว่าเจ็บตัวจากนโยบายตัวเองเลยก็ว่าได้
คือนโยบายนี้มันเป็นแนวคิดที่ปากีสถานใช้มานาน ที่มองอัฟกานิสถานเป็นเหมือนหลังบ้านทางยุทธศาสตร์ ที่จะช่วยให้ตัวเองมีพื้นที่มีเวลา มีพันธมิตรในการรับมือถ้าเกิดต้องรบกับอินเดียขึ้นมา การสนับสนุนตาลีบันอัฟกันในอดีตก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายนี้ แต่กลายเป็นว่ากลุ่มที่เคยหนุนหลังกลับกลายเป็นภัยคุกคามโดยตรงซะเอง
ครับ มันย้อนกลับมาทิ่มแทงตัวเองอย่างเจ็บปวดเลย
ผลกระทบทางเศรษฐกิจก็ดูจะหนักหนาสาหัสเอากันนะคะ การปิดจุดผ่านแดนสำคัญสำคัญอย่างชอคามหรือชามันทำให้การค้าสองทางที่มีมูลค่าปีหนึ่งก็ประมาณ 2,000 ล้านดอลลาร์ต้องหยุดชะงักไปเลย
ครับ ประเมินกันว่าเสียหายทางเศรษฐกิจนี่วันละหลายล้านดอลลาร์เลยนะครับ แล้วมันไม่ใช่แค่การค้าระหว่างอัฟกานปากีเท่านั้น แต่มันกระทบเส้นทางการค้าของปากีสถานที่จะต่อไปยังเอเชียกลางด้วย
โอ้โห กระทบเป็นวงกว้างเลยนะคะ
ใช่ครับ
นอกจากนี้มันยังไปซ้ำเติมวิกฤตมนุษยธรรมที่ก็มีอยู่แล้วให้มันยิ่งแย่ลงไปอีก ทั้งผู้คนที่ติดค้างตามแนวชายแดน ผู้ลี้ภัยชาวอัฟกานเกือบล้านคน ที่ถูกปากีสถานผลักดันกลับประเทศไปตั้งแต่ปลายปี 2023
กลุ่มนี้ก็ยิ่งลำบากหนักขึ้นไปอีก
ซึ่งตอนนั้นก็มีคนมองว่าการผลักดันผู้ลี้ภัยเนี่ยก็เป็นเครื่องมือหนึ่งในการกดดันตาลีบันเหมือนกันนะคะ
มีส่วนครับ ใช้เป็นแรงกดดันทางอ้อม
แล้วที่สำคัญก็คือเส้นทางลำเลียงความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมที่จะเข้าสู่อัฟกานิสถาน ซึ่งมีประชากรต้องการความช่วยเหลือเยอะมากๆ ตั้ง 22.9 ล้านคน ก็ได้รับผลกระทบไปด้วยอย่างเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ
ครับ อันนี้เป็นเรื่องน่าห่วงมาก มีมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจและก็น่ากังวลเหมือนกันนะครับ คือมีคนมองว่าปากีสถานอาจจะกำลังสร้างสิ่งที่เรียกว่าคำทำนายที่ตอบสนองตนเอง หรือ self-fulfilling prophecy ขึ้นมา โดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า
ยังไงหรอคะคำทำนายที่ตอบสนองตนเอง
คือยิ่งปากีสถานใช้มาตรการกดดันที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งการโจมตีทางทหาร การปิดล้อมทางเศรษฐกิจ การผลักดันผู้ลี้ภัย มันอาจจะยิ่งทำให้อัฟกานิสถานอ่อนแอลง ไร้เสถียรภาพมากขึ้น ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็จะกลายเป็นดินแดนที่เพาะพันธุ์กลุ่มติดอาวุธสุดโต่งอย่าง TTP หรือ ISK ได้ง่ายขึ้นไปอีก แล้วภัยคุกคามนั้นมันก็จะย้อนกลับมาที่ปากีสถานเองอยู่ดี
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ คือยิ่งบีบก็ยิ่งทำให้อีกฝั่งอ่อนแอลงแล้วก็ควบคุมอะไรได้มากขึ้น กลายเป็นภัยต่อตัวเองในระยะยาว
ใช่ครับ ลองคิดดูนะครับ รัฐอัฟกันที่อ่อนแอ ยากจน แล้วก็ถูกโดดเดี่ยวเนี่ย ย่อมมีความสามารถในการควบคุมดินแดนน้อยลงเป็นธรรมดา แล้วนโยบายที่แข็งกร้าวของปากีสถาน ก็อาจจะไปสร้างความรู้สึกต่อต้าน ความไม่พอใจ แล้วก็อาจจะเพิ่มความเห็นอกเห็นใจให้กับกลุ่มอย่าง TTP ในหมู่ชาวอัฟกันทั่วไปมากขึ้นก็ได้ กลายเป็นว่าการตอบโต้ในระยะสั้นของปากีสถานเนี่ยอาจจะกำลังบ่อนทำลายเป้าหมายระยะยาวของตัวเอง ที่อยากจะสร้างเสถียรภาพที่ชายแดนตะวันตก แล้วก็อาจจะทำให้ตัวเองติดอยู่ในวงจรของความขัดแย้งที่ไม่จบไม่สิ้นไปเรื่อยๆครับ
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าเรากำลังเข้าสู่ยุคที่เรียกว่าความปกติใหม่ไปแล้วนะคะ ที่ความสัมพันธ์ของสองประเทศนี้กลายเป็นศัตรูกันอย่างเปิดเผย ความคลุมเครือในอดีตมันเหมือนจะจบลงแล้วจริงๆ
ใช่ครับ มันยากที่จะกลับไปเหมือนเดิมแล้ว
แล้วอนาคตข้างหน้าล่ะคะ พอจะมองเห็นภาพที่เป็นไปได้บ้างไหมคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้หลายทางนะครับ
อย่างแรกเลยก็คืออาจจะเป็นความขัดแย้งระดับต่ำที่มันคุกรุ่นอยู่ตลอดเวลา อาจจะมีการปะทะกันตามแนวชายแดนเป็นระยะระยะ มีการโจมตีทางอากาศตอบโต้กันบ้าง TTP ก็ยังคงก่อเหตุอยู่ แต่ทั้งสองฝ่ายก็พยายามคุมเกมไม่ให้มันบานปลายจนเป็นสงครามเต็มรูปแบบ
อันนี้เป็นไปได้มากที่สุดครับ คือเป็นความตึงเครียดที่ยืดเยื้อ
หรืออาจจะมีการเจรจาลดความตึงเครียดที่ค่อนข้างเปราะบาง โดยอาจจะมีประเทศที่ 3 อย่างซาอุกาตาร์หรือจีนเข้ามาเป็นตัวกลางช่วยไกล่เกลี่ย
ครับ แต่ตราบใดที่ปัญหารากเหง้า โดยเฉพาะเรื่อง TTP กับเส้นดูลาไหลมันยังไม่ถูกแก้ไขเนี่ย ความสงบที่ได้มา มันก็คงจะไม่ยั่งยืนเท่าไหร่
ก็จริงค่ะ หรืออาจจะเป็นไปได้ไหมคะว่าเราจะเห็นการปรับสมดุลทางภูมิรัฐศาสตร์ครั้งใหม่ เช่น ตาลีบันอาจจะหันไปกระชับความสัมพันธ์กับอินเดียหรืออิหร่านมากขึ้น เพื่อคานอำนาจปากีสถาน
อันนี้ก็เป็นไปได้ครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น สถานการณ์ในภูมิภาคก็จะยิ่งซับซ้อนมากขึ้นไปอีก มีผู้เล่นเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้น
โดยสรุปแล้วนะคะ สิ่งที่เรากำลังเห็นกันอยู่ตอนนี้ก็คือปมขัดแย้งที่มันซับซ้อนมากๆเลยค่ะ มันเป็นการปะทะกันระหว่างความต้องการความมั่นคงแบบเร่งด่วนของปากีสถาน กับ ข้อจำกัดทางการเมือง แล้วก็ทางเลือกที่ดูจะตีบตันของตาลีบัน ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นบนฉากหลังของประวัติศาสตร์ บาดแผลเรื่องเส้นดูรันที่ไม่เคยได้รับการแก้ไขอย่างแท้จริง เหตุการณ์รุนแรงในปี 2025 เนี่ยมันเหมือนกับได้ปิดฉากยุคสมัย แห่งความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนคลุมเครือลงไปอย่างสิ้นเชิงแล้วจริงๆค่ะ
ครับ มันเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากจริง ๆ แล้วนั่นก็นำมาสู่คำถามสำคัญที่อาจจะต้องฝากไว้ให้เราไปคิดกันต่อนะครับว่า ในเมื่อแนวทางที่ต่างฝ่ายต่างมุ่งจะเอาชนะ หรือแนวทางแบบผลรวมเป็นศูนย์ Zero Sum Approach เนี่ย มันได้นำพาภูมิภาคนี้มาสู่จุดที่อันตรายขนาดนี้แล้ว มันพอจะเป็นไปได้ไหม ที่ทั้งสองฝ่ายจะก้าวข้ามวังวนปัจจุบันนี้ไปได้ แล้วอะไรคือปัจจัยที่จำเป็นจริง ๆ ที่จะนำไปสู่สภาวะที่มันมั่นคงกว่านี้ แล้วก็เผชิญหน้ากันน้อยลง ในภูมิภาคที่ทั้งเปราะบาง แล้วก็มีความสำคัญอย่างยิ่งแห่งนี้ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ